สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart.
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ วันนี้ได้หลุดแผนภาพ iPhone 7 ครับ โดยบอกว่าจะหนาขึ้นเล็กน้อย ส่วน iPhone 7 Plus เนี่ยจะหนาเท่าเดิมนะฮะ เรียกได้ว่ามีภาพหลุดซึ่งมีลักษณะเหมือนกับแผนภาพของ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันจะมีขนาดที่หนากว่า iPhone รุ่นเดิมอย่าง iPhone หก เอส และ หก เอส Plus เนี่ย โดย iPhone หก เอส จะมีความหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แต่ iPhone 7 เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งถือว่ามีความหนาเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ส่วน iPhone 7 Plus นั้นก็จะมีความหนาเท่าเดิมนั่นก็คือ เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร โดยขนาดของความสูงและความกว้างของ iPhone หก เอส และ iPhone 7 นะฮะ จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม คูณ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ในส่วนของ iPhone หก เอส Plus ส่วน iPhone 7 Plus ครับจะมีขนาดความสูงและความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ซึ่งแทบไม่มีความแตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่นักเลยครับ ซึ่งสำหรับความหนาที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเนี่ย คาดว่า Apple จะเพิ่มความจุแบตเตอรี่ให้กับ iPhone 7 นั่นเอง โดยในภาพยังแสดงให้เห็นว่า iPhone 7 Plus เนี่ยจะมีลักษณะของกล้องหลังที่แตกต่างไปจาก iPhone 7 นั่นหมายความว่า iPhone 7 Plus เนี่ยจะมากับกล้องแบบ Dual Camera ส่วน iPhone 7 นั้นจะมีโมดูลกล้องเพียงตัวเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ครับยังแสดงให้เห็นถึงว่า iPhone 7 Plus เนี่ยฮะจะมีช่องเชื่อมต่อ Smart Connector ที่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง ซึ่งเป็นพอร์ตที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับแป้นพิมพ์ที่ใช้กับ iPad Pro ซึ่งยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่าพอร์ตเชื่อมต่อนี้สามารถใช้เชื่อมต่อกับอะไรได้บ้าง และนี่ก็คือข่าวๆที่น่าสนใจทีมงานนำมาฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube กันเยอะๆด้วย สวัสดีครับ